สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Drive ช่องที่จะพาคุณไปทำความรู้จักกับโลกของยานยนต์ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์เทคโนโลยียานยนต์ใหม่ๆ หรือรีวิวแบบละเอียดเจาะลึกพร้อมข้อมูลที่คุณควรรู้ก่อนตัดสินใจเลือกซื้อ และวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับสกูตเตอร์บิ๊กไซส์สุดพรีเมียมจากเยอรมนี BMW C 650 รุ่นที่ใครหลายคนให้ความสนใจในเรื่องของความหรูหรา สมรรถนะและความสะดวกสบายในการขับขี่แบบที่รถสกูตเตอร์ทั่วไปให้ไม่ได้ BMW C 650 เป็นรถจักรยานยนต์ในกลุ่ม Maxi Scooter หรือสกูตเตอร์ขนาดใหญ่ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมืองและการเดินทางไกล มีความคล่องตัวผสานกับความสะดวกสบายในการขี่และยังได้สมรรถนะที่ใกล้เคียงกับบิ๊กไบค์แบบครบถ้วน รุ่นนี้มีอยู่ 2 เวอร์ชันคือ BMW C 650 Sport และ BMW C 650 GT ซึ่งในไทยก็มีให้เลือกทั้ง 2 รุ่น เครื่องยนต์ของ BMW C 650 เป็นแบบ 2 สูบเรียง 647 cc 4 จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำมีกำลังสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 60 แรงม้าที่ 7,500 รอบต่อนาทีและแรงบิดสูงสุด 63 นิวตันเมตรที่ 6,000 รอบต่อนาทีใช้ระบบเกียร์แบบ CVT ที่เน้นความนุ่มนวลในการเปลี่ยนเกียร์ การออกตัวทำได้ดีและเร่งแซงได้อย่างมั่นใจ อัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตร ชั่วโมง อยู่ที่ประมาณ 7 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วสำหรับสกูตเตอร์ โครงสร้างของตัวรถใช้เฟรมเหล็กกล้าแบบ Tubular Steel Frame และระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบ Telescopic Fork ขนาด 40 มิลลิเมตร ด้านหลังเป็นแบบสวิงอาร์มเดี่ยวพร้อมโช้คเดี่ยวปรับระดับได้ ซึ่งให้ความนุ่มนวลและมั่นคงในทุกช่วงความเร็ว น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ประมาณ 249 กิโลกรัมทำให้รู้สึกถึงความมั่นคงเวลาขี่บนถนนใหญ่ หรือแม้กระทั่งทางด่วนก็ไม่หวั่น อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบเบรกที่มีประสิทธิภาพสูง ดิสเบรกคู่ด้านหน้าและดิสเดี่ยวด้านหลัง พร้อมระบบ ABS มาเป็นมาตรฐานช่วยให้มั่นใจในเรื่องความปลอดภัยขณะเบรกกระทันหัน หรือแม้แต่ขณะเบรกบนพื้นถนนลื่นๆ BMW C 650 GT เหมาะสำหรับสายทัวริงโดยเฉพาะ ด้วยเบาะนั่งที่กว้างและนุ่มเบาะคนขี่สามารถปรับระดับได้พร้อมพนักพิงหลังสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง รวมถึงมีระบบปรับกระจกบังลมไฟฟ้าที่ช่วยลดแรงลมได้ดีขึ้นเมื่อขี่ทางไกล ด้านใต้เบาะมีพื้นที่เก็บของขนาดใหญ่ สามารถเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้ถึง 2 ใบ และยังเหลือพื้นที่สำหรับสัมภาระอื่นๆ อีกพอสมควร ระบบไฟส่องสว่างเป็นแบบ LED รอบคันหน้าจอแสดงผลเป็นแบบแอนะล็อกผสมดิจิทัล แสดงข้อมูลครบครันไม่ว่าจะเป็นความเร็วรอบเครื่องยนต์ระดับน้ำมันอุณหภูมิเครื่อง และยังมีระบบ Heated Grip และ Heated Seat สำหรับการขับขี่ในอากาศหนาวเรียกได้ว่าจัดเต็มทุกออปชัน ในส่วนของ BMW C 650 Sport จะมาในสไตล์ที่โฉบเฉี่ยวมากกว่า มีดีไซน์ที่สปอร์ตกระจกบังลมเตี้ยเบาะนั่งกระชับ และมีจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำกว่าเล็กน้อย เพื่อให้ตอบสนองการขับขี่ที่สนุกมากยิ่งขึ้น ระบบช่วงล่างเซ็ตมาค่อนข้างแข็งกว่า C 650 GT เล็กน้อยเหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่ในเมืองเป็นหลัก ราคาของ BMW C 650 GT ในประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ 595,000 บาท และสำหรับ BMW C 650 Sport ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 525,000 บาท ทั้งสองรุ่นนี้ถือว่าราคาแรงพอสมควรเมื่อเทียบกับรถสกูตเตอร์ทั่วไป แต่ถ้าพิจารณาจากคุณภาพสมรรถนะเทคโนโลยีและภาพลักษณ์แล้วถือว่าคุ้มค่าและเหมาะกับผู้ที่มองหารถที่ใช้ได้ทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล ในแง่ของความประหยัดน้ำมัน BMW C 650 ทำได้เฉลี่ยประมาณ 22-25 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าโอเคเมื่อเทียบกับขนาดเครื่องยนต์และน้ำหนักตัวรถ นอกจากนี้ยังมีระบบ Idle Stop ที่ช่วยประหยัดพลังงานในขณะจอดติดไฟแดง หรือในสถานการณ์ที่ไม่ต้องเร่งเครื่องยนต์ สุดท้ายนี้ BMW C 650 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับผู้ที่ต้องการรถสกูตเตอร์ที่ขี่สบาย นุ่มนวลขับทางไกลได้ดีมาพร้อมออปชันที่ครบครันรูปลักษณ์หรูหราและมีเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สำคัญยังมอบประสบการณ์การขับขี่ที่ใกล้เคียงกับการขี่บิ๊กไบค์แต่มีความง่ายและสะดวกในการใช้งานมากกว่า ขอบคุณที่รับชมรีวิวจาก Auto Drive หากคุณชื่นชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับรถจักรยานยนต์ รถยนต์และเทคโนโลยียานยนต์ใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ ขีดขีดขีด หากคุณต้องการคำบรรยายคลิป description หรือชื่อวิดีโอ title ที่เหมาะสมกับเนื้อหานี้ก็สามารถบอกได้เลยครับ